ก็จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์กลิ้งอยู่ นะคะกลิ้งซึ่งจากสภาพที่กลิ้งอะคิดว่าไม่รอดอะ แรงมากแล้วรถตีลังกา คนก็กลิ้งไปประมาณสัก5 เมตรได้เลยอะ แล้วก็ยกรถขึ้นยกไม่ไหวเขาก็ปล่อยลงไปมันน่าจะมีนักเรียนโรงเรียนปากน้ำอ่ะหรือใครเดินผ่านมาช่วยยกพอยกขึ้นได้เขาก็ไปเลย นะ แล้วเราก็เรียกประกันซึ่งมันเรียกเพื่อนที่ทำงานมาช่วยเปลี่ยนยางตั้งใจหนีเลยตั้งใจหนีเลยอะค่ะไม่เหลียวหน้าไม่เหลียวมองไม่เดไม่อะไรเลยอะอยากให้กลับมามอบตัว
ตั้งใจจะหนีเลย
รับผิดชอบเหตุการณ์ที่เขา เกิดขึ้นนะคะ
ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจหนีเนาะ
ใช่ถ้าเขาไม่ตั้งใจหนีไม่อะไรนะให้กลับมาเคลียร์